มาดูวิธีการแก้ไขตีนผีที่มันลอยขึ้นมันไม่แตะพื้นไม่แตะแป้นจักรนะครับ เดี๋ยว ผมจะมาทำการแก้ไขให้ดู เวลาเราเปลี่ยนตีนผีไปมาเนี่ยบางทีตีนผีบางตัวอาจจะแตะกับพื้นได้พอดีแต่บางตัวเวลาเปลี่ยนแล้วเนี่ยมันจะลอยขึ้น สำหรับตัวนี้เป็นตีนผีคิ้ว ใส่ก็แตะพื้นแตะแป้นจักรนะครับปกติสามารถเย็บได้ปกตินะครับ ทีนี้สมมุติว่าเราจะเปลี่ยนตีนผีเป็นตีนผีตัวอื่นเช่นเป็นตีนผีตัวธรรมดาตัวนี้ เราปลด ตีนผีตัวเดิมออกเปลี่ยน ใส่ตัวใหม่เข้าไป ครับ ปรากฏว่ามันลอยขึ้นเนี่ยครับมันไม่แตะพื้น นี่นะครับมันไม่แตะพื้น ทำให้ ไม่สามารถที่จะเย็บผ้าได้ปกตินะครับ เวลาเย็บเนี่ยมันก็จะฟรีแบบนี้มันก็จะไม่ไปไม่ดึงผ้า วิธีแก้ปัญหาแก้ไขนะครับง่ายนิดเดียว นะครับ อันดับแรกให้เรา ปล่อยตัวยกตีนผีปล่อยให้ลงให้สุด แล้วก็หมุน ฝีเข็มลงไปหมุนเข็มลงไป ให้สุด ก็คือหมุนลงไปให้ ฟันจักรมันยุบลงไปข้างล่าง แบบนี้นะครับแบบนี้ ต่อไปครับให้เรา ทำการใช้ไขควงขันน็อตตรงนี้ครับตัวนี้จะมีช่องน็อตตัวหนอนอยู่ข้างในตัวล็อกตีนผีนะครับที่จริงมันจะมีฝาปิดแบบนี้ ฝาพลาสติกตัวยางฝายางตัวนี้นะครับให้เราแกะออกปุ๊บก็เอาไขควงแบนนะครับตัวใหญ่ตัวนี้ สอดเข้าไปนะครับใส่เข้ากับขันเข้ากับน็อตนะครับมันจะมีน็อตของมันอยู่ นะครับ เมื่อจับน็อตได้แล้วนะครับ ให้เราทำการคลายน็อตออกคลายนิดนึงครับ คลายให้มันหลวมๆนิดนึงไม่ต้องคลายเยอะ1 2 3นี่ครับสังเกตว่า ตีนผีมันดีดลงไปจนสุดจนติดกับแป้นจักรเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราอย่าเพิ่ง ขันนะครับ ในขณะนี้นะครับ ในช่วงนี้เราสามารถที่จะปรับซ้ายขวา ถ้าเข็มมันไม่ตรงกลางเราปรับซ้ายปรับขวาได้ให้อยู่ตรงกลางได้แล้วก็ใช้มือจับให้แน่น พอเราตั้งเข็มได้ตรงกลางเรียบร้อยแล้ว ไขควงตัวที่เราจับอยู่ตรงนี้นะครับเราจับแช่ไว้เนี่ย นะ มือข้างหนึ่งจับไขควงตัวนี้มือข้างหนึ่งจับ ตีนผีไว้ นะครับ ทีนี้เราตั้งได้ที่ตรงกลางเรียบร้อยแล้ว ให้เราขันเข้าไปนะครับ ขันให้แน่น ขัน หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ หมุนขวา ขณะที่เราหมุนนะครับ ให้เราจับตรงนี้ให้แน่น อย่าให้มันเคลื่อน มันจะได้อยู่ตรงกลางที่เราตั้งไว้ อันนี้คือขันแน่นแล้วนะครับ ขันแน่นเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็เป็นอันว่าเราสามารถเอาตีนผีเนี่ยลงแตะกับพื้นแป้นจักรได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเย็บดู ว่าจะได้หรือไม่ นะครับ นี่ครับ ก็สามารถเย็บได้ ปกติ เพียงเท่านี้เองครับ ก็สามารถแก้ไขปัญหาตีนผีลอยได้แล้วครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ